อยู่กับผมนนท์ในเกม line rangers กันนะครับ วันนี้ณตอนเย็นเราก็จะได้ ส่วนของ stage วิ่งนะครับที่จะเข้ามา ครับ ผมได้อันดับที่ 7,958 นะครับ ก็ เราเรียกว่าเราไม่เน้นเข้ารอบครับผมแต่เน้นเข้าร่วม เราก็จะได้ ตั๋วมานะครับ ก็เป็นตั๋ว ทั้งหมดไม่รู้ว่ากี่ใบนะครับ แต่ก่อนนั้นเราจะดูตั๋วดั้งเดิมก่อน ตั๋วดั้งเดิมผมมีอยู่ที่ 147 ใบนะครับ ก็ เราจะรับเลยแล้วกันว่าณตอนนี้มีอยู่กี่ใบ แต่ก่อนนั้นผมขอไปรับ พาร์ทก่อนแล้วกัน เพราะว่าน่าจะทำครบแล้ว โอเคครับผมก็ได้คัมภีร์ ตั๋วอีก5ใบ แล้วก็ได้กบดำ แล้วก็เราก็จะไปรับตั๋วเพิ่มนะครับ ตั๋ว1ใบ คัมภีร์อีก60กบดำตัวหนึ่ง เงิน แล้วก็คัมภีร์ตั้ง400แล้วก็เขี้ยวอีก45อัน แล้วก็เปิด เฮ้ยได้คัมภีร์มาอีก120นะครับ ก็ มารับอีก14ตั๋วกันเลยณตอนนี้ตั๋วที่เรามีอยู่ครอบครองก็มีอยู่ที่167ใบ ก็ รอเปิดธาตุ แสงมืดเก่านะครับ ที่จะกำลังจะกลับมาขายในอีก กี่วันวะ2วันไม่ใช่2วันในอีก วันนี้วันที่12ก็อีก14วันน่าจะ10ไม่ใช่14วันอีก4วันนะครับ ก็ต้องขออภัยที่พูดผิด น่าจะมาวันที่16นะครับ จากการคาดเดาแล้ว แล้วก็เมื่อตอนเช้า ผมเปิดได้กระดานดีมาก็โอเค ดูซิว่าเราจะเหมาไหม ผมต้องการกบ7ดาวกับกบธรรมดา8ดาวด้วยนะ เพราะว่า จะมาทำ P100 น่าคุณทุกคนคิดว่าเหมาไหม น่าจะเหมา เฮ้ยแต่โอเคเพชรม่วงออกก่อน สรุปก็ตามเคย น่าจะออกตัวสุดท้ายนะครับ โอ้ ถ้าเป็นคนปกติก็ควรจะหยุดแล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวขอดูกบก่อน ไหนดูสิ เอามาก็ได้ ยังไงเพชรมันก็เหลือเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นคนปกติผมแนะนำให้หยุดนะครับ ถ้าได้อย่างนั้นน่ะ ผมแนะนำให้หยุด แต่ผมก็ไม่เป็นไร มันมีอยู่ตั้งล้านกว่านะครับ ก็ใช้ไปเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาวัตถุดิบไปย่อยแล้วก็ได้เพิ่มนะครับ มา อันดับตอนนี้อยู่ที่619นะครับแล้วก็มีคนนกอยู่ที่เกือบ8คนนกอีก7นาทีเป็น8คนนก มีโอกาสที่จะขึ้น มาสเตอร์1จากการคาดเดา แต่ผมนั้นขออนุญาตรีทีมนะครับ จะตัดไปตอนช่วงที่แบบเจอทีมที่ต่อสู้ได้แล้วกัน อ่ะโอเคอ่ะทีมนี้ก็พอสู้ได้อยู่นะครับมาเราสู้เลยแล้วกัน ทีมณปัจจุบัน ปัจจุบันก็ <laughs> ปัจจุบันก็ประมาณนี้นะครับทีมที่ใช้อยู่ แต่ถ้ามีตัวบินก็จะเอาเบาไม่ใช่เบาเอาโพไซดอนออกนะครับแล้วก็แทน โดยการใส่มุนไอซ็อกกี้เข้าไป โอเค ช่วงนี้ผมเป็นคนที่ไม่ชอบกดคูณนะครับเพราะแพ้บ่อยมากเลย ไม่รู้ว่าทำไมนะ ขอซูมออกหน่อยแล้วกันจะได้เห็น โอเคประมาณนี้น่าจะดี โอเคมาแล้วก็ในจังหวะบางจังหวะเราก็จะกดคูณไปเลยนะครับ เซตตัวละครนิดนึง โอเคครับผม หวังว่าเราจะชนะได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้เทมแต่ขอใช้เพื่อความแน่ใจแล้วกัน ไม่ชัวร์โอ้โหบอท โอเคใช่วันนี้วันใกล้พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับก็ใกล้จะปิดลีกแล้วอาจจะมีคลิป ไม่ใช่คลิปสิอาจจะมีการ stream ในวันปิดลีกด้วยนะครับ ก็ถ้าใครว่างก็แวะมาดูกันได้แต่ช่วงเวลานั้นผมยังไม่สามารถระบุได้แล้วกัน การมาแบบไม่ทันตั้งตัวน่าดูกว่าเยอะ <laughs> โอเคครับผม แล้วก็ถ้า ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาสเตอร์1ได้ไหมนะผมก็ไม่แน่ใจ โอเคครับผมก็ชนะไป ใช่แต่ใช้เทมไปถึง2อย่างเลย แต่ก็ชนะได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับโอเค อันดับน่าจะ400กว่านะครับจากรอบนี้ โอเค400ก็อีก3รอบเพราะว่าเราจะได้6คนนกในอีก5นาที โอเคครับมาทีมนี้ผมน่าจะพอไหว ใช้คำว่าน่าจะนะครับเพราะว่า ตัดแรกกับเพิ่มแรกของเขาถือว่าเยอะเลย เฮ้ยฉันลืมไป เขามีเพิ่มแร่อ๋อโอเคมีแค่3นะครับ แต่3ก็อันตรายอยู่นะเพราะว่าทีมป้องกันผมก็ใช้3ตัวนะครับ ผมใช้เซซึนะ ฮิมาวาริแล้วก็ โทวะ นะครับ3ตัวนี้ โอเค น่าจะชนะได้ โอเค น่าจะชนะได้แหละ เพราะว่าบอทใช้เทพนะครับ สังเกตง่ายๆ โอเคครับผม หวังว่าจะชนะได้ โอเค ขอ save ตัวละครหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่สามารถ no item ได้เพราะกลัวแพ้นะครับ ทีมยังไม่ได้ขนาดนั้น โอเค โอ้ อีกฝ่ายโหดมาก ยืนอย่างนานชินจังผมก็ยังเป็นตัวละครที่ดีนะครับ ยิงแรง ผมก็ไม่มีชินจังก็เลยใช้โพไซดอนไปก่อน ถึงมันจะไม่ทะลุอมตะก็จริงแต่ damage นั้นเป็นของจริงนะครับ หนักและแรงยิงข้ามหลังอีกต่างหาก แต่แค่ไม่ทะลุอมตะ แต่เราก็จะใช้ตัวอื่นล้างแทน นั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะครับ ก็ คนอื่นจะคิดต่างจากผมก็ได้ ก็ แล้วแต่ทีมของทุกคน โอเค อันดับ 346 นะครับ ทีมนี้ไม่สามารถสู้ได้ โอเค ทีมนี้ก็น่าจะพอไหวครับ ถึงจะเป็น หยุดเวลา 2 ตัว แต่ก็น่าจะไหวอยู่ เพราะผมนั้นมีธาตุน้ำที่ค่อนข้างที่จะเยอะ น่าจะโค่น เอลิสได้นะครับ ขอแค่เอลิสยืนไม่ได้ก็จะเป็นเพิ่มไอ้5วิแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือรูเดียส ไหนดูซิ จะไหวไหม โอเค ซูมออกหน่อยแล้วกัน โอ้ย การน้ำชาโดทีกระเด็นเลยฟังผม โอเค เริ่มโดนนาฬิกาแล้ว โอเค ขอคูณ2เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เฮ้ย เริ่มอันตราย ขอกดคูณ1ธรรมดา เฮ้ย กดคูณ1โอเค โอเค เราขอแช่แข็งเพื่อทำจังหวะนะครับ โอ้โห แต่บอท <laughs> ก็โหดไป บอท โอ้โห บอทโหดเกิน โอ้โห ตัวหนืดครับผม ขยะ ตัวนี่ไม่ออกเลย ตอนนี้น่าจะแพ้ไม่น่าขึ้น master แล้วครับ เอาตรงนะ น่าจะไม่ทัน ถ้าชนะตอนนี้มีโอกาสจะขึ้น master 1สูงมากนะ โอเค เราจะทำจังหวะนิดนึง โอเค เราจะเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วกัน ดูซิว่า โอ้โห แต่ตัวเหนือสุดๆเลยครับ ไม่ออกเลย โอ้โห หายแล้วเรียบร้อยครับผม แพ้ โอ้โห โหด โหดมากครับผม ยอมเลยยอม ยอมรับแต่ความพ่ายแพ้แต่โดยดีนะครับ ก็อีก 42 อีก 42 วิ เราก็จะได้ขนนกเพิ่มแล้วเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เราจะคำนวณกันนะครับ ว่าเราโดนแร่หนืด ไอตัวหนืดกี่ตัว เจ็ดแสง 1 ตัว อาม่าแม็ก 1 ตัว แล้วก็เป็นตัวของบอสซีโออีก1ตัวนะครับ โอ้ย 4 ตัว 4ตัวแล้วมีหยุดเวลาอีก2ตัวก็ อู้ทีมดูดีนะ ไม่ใช่ดูดีหรอกดูดีเก่งแล้วแหละ พูดตรงๆคือเก่งนะเพราะว่าเขาทำอาม่าแม็กผมก็อยากทำนะแต่ อยากได้ผมก็ยังอยากได้เจียมืดมากกว่านะ โอ้แต่เกียร์เขาก็ดีนะครับ7ดาว7ดาวมากกว่าผมอีก โอเคครับผมยอมรับแต่ความพ่ายแพ้แต่โดยดี โอเคน่าจะมีโอเค2คนนกเรียบร้อยนะครับ อันดับน่าจะอยู่ที่อันดับ200นะครับถ้าชนะรอบนี้ ไม่น่าถึงสิเพราะว่าเราแพ้ไปแล้ว น่าจะอยู่อันดับที่300โอเคมาครับมาทีมนี้ผมน่าจะชนะพอที่จะชนะได้น่าจะนะ ทีมเมื่อกี้ก็แพ้ไปละมาทีมที่เราน่าจะชนะได้ เราจะไม่กดคูณช่วงต้นนะครับเพราะมันจะเอาไปแล้วอัพแร่ <coughs> เมื่อกี้ก็โดนแร่หนืดครับตัวไม่ออกเลยแล้วก็โดนหยุดเวลาอีกซ้ำอีก <laughs> ไม่มีอันเชิญเลยทีเดียว โอเคน่าจะพอไหวนะครับ โอเคพอโพไซดอนทำเกมดีครับผม โอเคโหแต่ ยังมีบัฟอมตะเต็มทีมศัตรูเลยยิงไม่เข้า โอเค ไม่เข้าเข้าอยู่ตายไปตัวหนึ่ง โอเคครับผมโอเคยิง2ตัว3ตัวพร้อมกัน โอเคครับผมน่าจะพอยิงเข้าอยู่ โอ้แต่ชินจังเขาไม่ตายเลยเว้ย โอ้หลบดีเกินถ้าชินจังแตกตัวกันเริ่มหายแล้วชิป เรียบร้อยว่าแล้วคิดไว้แล้วว่าบอทต้องกดอมตะ ก็ไม่แปลกครับผมบอทใกล้จบลีกกันอย่างนี้แหละทุกคน นี่ไงโดนเด้งแร่กระจุยกระจายเลยครับผมตอนนี้ น่าจะแพ้ไม่นะ ไม่ลูกไฟใช้ทุกอย่างเพื่อชัยชนะ โหชินจังยิง3-4ทีเรียบร้อย <laughs> หายครับผม โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว โอเคแพ้2รอบติดก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> งั้นดับน่าจะเหลือ500ถึง600ละโอเค500แพ้ไป2รอบติดเลยทีเดียว โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน บายครับผม